นี่คือเมืองที่เป็นบ้านเกิดของโจเซฟ สตาลิน บ้านเกิดของผู้นำระดับโลก และเป็นเมืองโบราณในถ้ำหิน ที่เป็นหลักฐานเก่าแก่ที่สุดของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในดินแดนแถบนี้ครับ เราเดินทางมาถึงเมือง Gori กันครับ และพาเที่ยวต่อในเมืองที่ธรรมชาติสวยงามเมือง Zugdidi ขอบคุณที่ติดตาม TUA Journey นะครับ เราเดินทางมาถึงวันที่สามนะครับ ก็ออกจากที่พักแล้วที่เมืองคาสเบกิ ตอนนี้กำลังขึ้นไปที่ภูเขาคาสเบครับ ที่แรกที่เราจะไปจะเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของประเทศจอร์เจียนะครับ ตั้งอยู่บนภูเขาสูงกว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ภายใต้ยอดเขาคาสเบกินี้ อันเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาคอเคซัส โดยตัวโบสถ์นั้นสร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นคริสตจักรที่ผสมผสานแบบออร์โธดอกซ์และ Apostolic Church ตัวโบสถ์ที่ตั้งอยู่เหนือสุดของภูเขา โดยมีด้านหลังเป็นแนวเขาคาสเบกิอันยิ่งใหญ่ การขึ้นไปชมโบสถ์ขับรถแบบพวกผมขึ้นมาก็ได้ครับ ทางค่อนข้างขับสบายแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาได้ครับ หรือจะเดินตามเส้นทางธรรมชาติก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ทางขึ้นมาที่โบสถ์เกเกติ Trinity Church แล้วก็สวยงามมาก อันนี้เป็นบริเวณทางขึ้นก่อนเดินขึ้นโบสถ์ครับ ก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นลานโล่งๆ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เลยครับ เพราะว่าวิวสวยมาก คนส่วนใหญ่ก็จะขับรถขึ้นมากันนะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็จะมีบางกลุ่มที่เดินขึ้นเป็น trekking ขึ้นมาครับ อันนี้เป็นวิวที่สวยมากครับ ก็คือด้านหลังจะเป็นเทือกเขาของคอเคซัสด้านหลังเลยครับ อันนี้เป็นด้านบนโบสถ์ครับ ก็ทางค่อนข้างเดินสะดวก แล้วก็มีที่มีมุมถ่ายรูปหลายมุมครับ มุมนี้ก็เป็นจุดที่สวยมาก ก็ได้รูปสวยๆมาเต็มเลยครับ โบสถ์นี้ เจอเกติ Trinity Church ครับ ก็ตรงนี้จะเป็นลานที่ไว้ถ่ายรูป อันนี้คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตอนที่ผมขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็มีคนเดินขึ้นมาข้างบนด้วย ขึ้นมาชมโบสถ์ด้านบนโดยการเดินเท้าจากหมู่บ้านคาสเบกิข้างล่างครับ ตรงนี้เป็นวิวของภูเขานะครับ โดยรอบที่ผมเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ดูได้ชมกันครับ ก็จะมีจุดจอดรถสองจุดนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่อยู่ไกลจากโบสถ์หน่อย แต่ว่าถ่ายรูปสวยเหมือนกัน เป็น background ด้านหลัง มีจุดใกล้ที่ผมเพิ่งไปจอดด้านใน มี กลุ่มที่เขาเดิน trekking ขึ้นมานะครับ ออกเดินทางต่อ วันนี้เราก็เดินทางไปที่เมือง Gori นะครับ ก็ลงจากเมืองคาสเบกิขับลงมาเรื่อยๆครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ระหว่างทางก็แวะร้านอาหาร มีแวะกินข้าวกลางวันที่กูด้า restaurant นะครับ เป็นอาหาร Georgian food ทุกอย่างยังรักษาระดับความเค็มเหมือนเดิมครับ <laughs> อาหารที่นี่เค็มมากครับ ชอบหมูย่างที่ลักษณะคล้ายกับสเต็กหมูนุ่มครับ แต่มีการกินคู่กับซอสราสเบอร์รี่ แล้วก็มี balsamic ครับ เป็นเหมือนน้ำส้มสายชูที่จิ้มแล้วเปรี้ยวๆก็ลองตัวคินคาริที่เหมือนเสี่ยวหลงเปายักษ์ครับ มีน้ำซุปแล้วก็มีหมูสับด้านใน คล้ายๆกับกินก๋วยเตี๋ยวหมูเลยครับ ประทับใจซุปแก้แห้งมาก <laughs> ที่เป็นซุปไก่ น่าจะทำจากน้ำสต๊อกแล้วใส่เลมอนครับ หอมสดชื่นชุ่มคอมาก ร้านนี้สั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ค่อนข้างทันสมัย คล้ายๆกับเป็นหมูสามชั้นครับ แล้วก็หมักเครื่องเทศแล้วก็ย่าง กินคู่กับตัวหอมใหญ่ครับ ที่เป็นหอมแดง แล้วก็ปลาเท้าย่างครับ ก็จะมีซอสที่เป็นแบบ balsamic อะครับ ที่เป็นน้ำส้มสายชู เราถึงกันที่เมือง Gori ครับ เมืองนี้ค่อนข้างน่าอยู่นะครับ เป็นเมืองเงียบๆ แล้วก็ มีต้นไม้เยอะๆ ตึกก็ดู สภาพค่อนข้างใหม่ครับ ด้านในเมือง ที่เที่ยวที่เราแวะที่แรกเป็นจุดเช็คอินก็จะเป็นไฮไลท์ของเมืองนะครับ ที่นี่เป็นเมืองถ้ำที่เป็นไฮไลท์ของประเทศจอร์เจีย เป็นสถานที่มีชื่อว่า
Uplistsikhe.
เพราะว่าเป็นโบราณสถานที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานมาก จริงๆ สถานที่ที่นี้เป็นป้อมปราการสำคัญของขุนนางในยุคก่อน ตั้งอยู่บนหินผา ใช้การขุดเจาะให้เป็นถ้ำครับ เพื่อทำเป็นหลุมหลบภัยแล้วก็ที่อยู่อาศัย ว่ากันว่าสร้างมาตั้งแต่ยุคปลายของยุคสำริดก่อนคริสตศักราช หนึ่งพัน ปีเลย ใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนถึงศตวรรษที่ สิบสาม ถ้าพูดถึงสมัยก่อนก็มีความสำคัญมากเลยครับ เพราะไม่มีสถานที่ไหนจะน่าอยู่เท่าที่นี่แล้ว เนื้อที่ของจุดนี้ครอบคลุมกว้างถึง สี่หมื่น ตารางเมตร และสมัยก่อนมีการบันทึกว่าที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่ถึง สองหมื่น คนเลยทีเดียว ก็ใช้ทั้งการเมือง อาศัยศาสนาการปกครอง และยังเป็นป้อมปราการที่ดีอีกด้วย พวกเราเดินขึ้นไปก็จะเห็นวิวแม่น้ำและภูเขาสูงสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆ ช่องแต่ละช่องจะเป็นแค่หินธรรมดา ไม่ได้มีการตกแต่งอะไร แต่เชื่อว่าสมัยก่อนเป็นที่หลบภัยจากเหตุการณ์รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆได้ดีเลย ค่าเข้าชมคนละ สิบห้า ลาลีแบบที่ไม่รวม Wine Tasting ครับ และ ยี่สิบ ลาลีสำหรับพาไป taste ไวน์ รอบนี้เราเลือกไป taste ไวน์ด้วยกันครับ เพราะว่าการผลิตไวน์ที่นี่เขาใช้เท้าเหยียบและหมักในหลุม ก็เลยอยากลองดูครับ เดินไปจนสุดเราก็จะถึงจุดที่ taste ไวน์กันครับ เขาก็จะเล่าถึงกระบวนการคร่าวๆให้ฟัง ก็เอาองุ่นไปบ่มในถังแล้วหมักไว้ใต้ดินประมาณ หนึ่งร้อย วัน จากนั้นก็เอาขึ้นมาใช้เท้าสะอาดเหยียบเพื่อให้ได้น้ำไวน์ครับ ที่นี่จะมี taste ไวน์สี่แบบครับ ยังไงก็อยากให้มาลองกันนะครับ เพราะว่าเมืองนี้ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโก แล้วก็สถานที่นี้ใกล้กับเมือง tbilisi ขับจาก tbilisi มาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ อดีตศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรม ยังเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมที่เชื่อมต่ออาณาจักรไบเซนไทน์กับอินเดียและจีน เป็นหินผาขนาดใหญ่ที่ถูกสกัดเป็นช่องห้องโถงมากมาย ภายในมีบันไดและถนนหิน เมืองยังมีวิวเทือกเขาและแม่น้ำมิกซ์วาลิที่สวยงาม นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีพิพิธภัณฑ์ให้เยี่ยมชมอีกด้วย หลังจากที่เดินเที่ยวจนเต็มที่แล้วครับ วันนี้เราก็เข้าที่พักกัน เริ่มต้นที่พักเป็นสไตล์จอร์เจียนเหมือนเดิมครับ ที่พักวันที่สี่ดีมากเลย ที่นี่ชื่อ Guest House Nuki เป็นบ้านสองชั้น ทรงตึกแถวลึกครับ ที่พักเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดสิบห้า ลาลีครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท เจ้าของนอนอาคารด้านหน้าครับ แล้วก็มีห้องใต้ดินทำไวน์แล้วก็สะสมแก้วเขาสัตว์ที่เขาชอบนะครับ ห้องที่ผมนอนเนี่ยมีฟูกไฟฟ้านอนสบายมากครับ แล้วก็มีครัวเหล็กสำหรับทำกับข้าวหรืออุ่นอาหาร ส่วนใหญ่เกสต์เฮาส์แถวนี้จะปลูกองุ่นในบ้านครับ แล้วก็ทำไวน์ของตัวเองทุกบ้านเลยครับ เจ้าของใจดีมากๆ แล้วก็ชวนลงไปชิมไวน์ตอนมื้อเย็นครับ อันนี้เป็นภาพของครัวที่ทำอาหารนะครับ อันนี้เป็นภาพครัวครับ แล้วก็ห้องกินข้าวครับ ก่อนมื้อเย็นก็ส่งตัวแทนหมู่บ้านก็คือพ่อกับเขียบนะครับ ไปชิมไวน์ อันนี้เป็นอาหารเช้าสไตล์จอร์เจียนครับที่เขาจัดไว้ให้ ก็มีไข่ต้ม มีชีสจอร์เจียนครับ มีขนมปังสไตล์จอร์เจียน แล้วก็ซอสที่เป็นซอสเผ็ดอะครับ แต่เป็นคล้ายๆกับแยมแต่ว่าทำเป็นรสเผ็ดครับ แล้วก็มีขนมหวานครับที่เป็นน้ำตาลเชื่อมเป็นก้อน ก่อนออกพ่อกับแม่ก็ถ่ายรูปเล่นในบ้านครับ ที่สวนองุ่น แล้วก็พร้อมออกเดินทางครับ จากเมืองกอลีนะครับ เราก็จะเดินทางวันนี้ไปที่เมสเทียครับ เราจะขึ้นไปบนเขาอีก ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ระหว่างจุดพักรถก็จุดแรกที่เราจะเดินทาง เรามาแวะกันที่สตาลินพาร์คนะครับ ด้านในสตาลินพาร์คเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์โจเซฟสตาลินครับ สถานที่รวบรวมเรื่องราวของผู้นำลัทธิคอมมิวนิสต์โจเซฟสตาลิน ตั้งอยู่ที่เมืองกอลีนี่เองครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สตาลินเกิด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวชีวประวัติและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของสตาลิน โดยแบ่งโซนจัดแสดงเป็นห้อง รวมไปถึงบ้านจริงที่สตาลินเกิดและใช้ชีวิตในวัยเด็ก และขบวนรถไฟสีเขียวของสตาลิน โดยสตาลินเป็นผู้นำรถไฟรุ่นนี้เข้ามาใช้ในโซเวียตเป็นครั้งแรก อีกทั้งยังมีการสร้างอาคารต่างๆ ให้คล้ายสถานที่เกิดของสตาลินอีกด้วยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในพิพิธภัณฑ์โจเซฟสตาลินนะครับ แล้วก็บริเวณสวนสาธารณะของสตาลินพาร์คครับ ค่อนข้างร่มรื่นครับ แล้วก็น่าเดินมากที่สวนสาธารณะนี้ วันนี้เป็นวันหยุดพอดีครับ ก็มีคนมาเดินออกกำลังกาย
ใช่เหรอพี่
ก็จากเมือง Gori ตรงนี้เราก็เดินชมตัวสวนสาธารณะนะครับ ที่นี่ต้นสนจะค่อนข้างแบบสวยแล้วก็ใหญ่มากครับ ก็พอจบจากสวนสาธารณะเราก็เดินทางต่อไปที่เมืองเมสเทียครับ อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างเดินทางครับ ก็จะมีดอกไม้ริมทางเยอะแยะไปหมดเลยครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นจุดพักรถนะครับ ก็จะมีห้างสมาร์ท แล้วก็มีปั๊มน้ำมันครับ แล้วก็จะมีเวนดี้ขายเบอร์เกอร์อีกครับ แล้วก็แวะฝากท้องมื้อกลางวันที่นี่ครับ ส่วนใหญ่ไฮเวย์ที่นี่จะมีจุดพักรถเป็นระยะเป็นระยะครับ ข้างในสมาร์ทก็จะมีของขายด้วยนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับ เข้าที่เมืองเซสตาโฟนิ เมืองนี้ก็จะเป็นที่ค้าขายนะครับ เมืองนี้เดิมมันเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญของโรงงานเหล็กอลลอยขนาดใหญ่ครับ ของที่จอร์เจียเนี่ยครับ ก็เราผ่านเมืองนี้ไปก็แวะเติมน้ำมัน แล้วก็แวะซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะครับ เพื่อซื้อของตุนไว้ บริเวณเส้นระหว่างทางที่เราเดินทางตรงนี้จะเป็นเมืองอาบาชา เป็นทางไฮเวย์นะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆ ไปที่เมืองซักดีดี ก็จะมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีทุ่งหญ้าสีเขียวครับ มีดอกไม้น่ารักน่ารัก แล้วก็วัวนะครับ ตรงนี้ผมก็แวะถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปออกมานี่คล้ายๆกับนิตยสารคินโฟกเลยครับ น่ารักมาก แล้วก็เรากำลังเข้าไปที่เมืองซักดีดีนะครับ บรรยากาศเมืองก็จะเป็นบ้าน มีโบสถ์ ด้านหน้ามีสวนเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นบ้านพักที่เราจองนะครับ ก็จะเป็นโอเบเลียนี่สิบสาม นะครับ เจ้าของก็มาเปิดบ้านนี่เอง แล้วก็บรรยากาศเป็นบ้าน Georgian house เหมือนเดิมครับ เราจองผ่าน booking dot com ครับ ชื่อที่พักคืนนี้ Nino Apartment Zugdidi Guest House นะครับ เป็นบ้านสองชั้น แล้วก็เจ้าของอยู่ชั้นบนครับ นอนได้หกคน ตกคนละสามร้อยบาทครับ ถูกมากที่นี่ ที่พักน่ารักมากครับ ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ดีนะครับ บ้านทั้งหลังเนี่ยเป็นหนึ่งห้องนอนที่มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งจะเป็นเตียงเล็กสี่เตียงครับ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง มีห้องครัวและอุปกรณ์ทำกับข้าว พร้อมลุยทำอาหารไทยกันต่อครับ เจ้าของใจดีมากครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศข้างในห้องพักนะครับ แล้วก็ห้องครัวสำหรับทำอาหารครับ มีอุปกรณ์ทำให้เรียบร้อยเลย อันนี้บริเวณรอบบ้านนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าบ้าน เจ้าของเอากาแฟแล้วก็แอปเปิลแล้วก็มีช็อกโกแลตมาให้ครับ แล้วก็มีลูกอม วันกลับเราก็เตรียมมาม่าให้ครับ เป็นของฝากจากที่ไทย ก็มีพูดคุยกันเรื่องต้นไม้ครับ เพราะว่าเจ้าของชอบต้นไม้มาก หลังจากที่พักหนึ่งคืนที่เมืองซักดีดีนะครับ เราก็เดินทางต่อไปที่เมืองเมสเทียครับ ขอบคุณที่ติดตามตัวเจนี่นะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามช่อง Tuaboonsak Channel ได้ที่ YouTube นะครับ คลิปต่อไปผมจะเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆที่เมสเทียมาฝากทุกคนนะครับ